Fuck.
คือ โอ้โห
対戦を
โอ้โห
กูไม่อยากเล่น Lijiang Tower เลยวะ
เฮ้ย
กูก็ไม่อยากเล่นด่านนี้เหมือนกัน
อ่ะสักอย่างพี่
กูไม่อยากเล่นด่านไหนเลยใน Valorant ไอ้เหี้ย
いつまで
รู้สึกไม่ค่อยถูกชะตาเลยอ่ะ
มันไม่ชินอะ
<laughs> ด่านมิลาด
จุดวางระเบิดมันเยอะไปอ่ะ
ไม่เคยเล่น My Valorant เลยวะ
โจ๊กโซเฟอร์ยูเจ
อะไรเบะ เอา
You want me serious? You got it. <laughs> You want me serious? You got it. ไอ้เหี้ยชอบจัดสำเนียง British
พวก
まあ俺は天才だからな。いや俺じゃねえ、みんなが言うんだ。
เออ
You want me serious? You got it.
ยกกะเอะ
You got it.
นี่เลยไปไหนดีวะทางนี้ดีกว่าไหม
พีเอ็กไหนนะเอ็กตาย
You want me serious? You got it.
เอ็ก
Joke's over. You're dead.
อะไรกันครับเนี่ย
เอ็กเอ็กเทนทาซิออนนี่
เออ Valorant มันเปิด
ไม่ได้
ซับไตเติลนะปะ
You want me serious? You got it.
เออไปบุกทางนี้กันเหรอเพื่อน เข้าไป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 
กำแพงมึงเข้าทางห้องน้ำเลย
เฮ้ยโยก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 
โยกไปไหนกันนะทุกคน
บีบีบี
อย่างนี้ก็ได้เหรอกำลังไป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 
เหี้ยหัวระเบิดเลยสัตว์เหี้ยหัวกู
โยกกลับโยกกลับโยกกลับเพื่อนโยกกลับ
เอางั้นเหรอ
วุ่นวายจัดเลยอ่ะ
ยกไปยกมาหา
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยว
ลิง
ได้หมดได้หมดได้หมด
บอลนี่
Heaven Heaven
โอ้ตาย หัวแตก มึงเห็นได้ไหม
อ่า
หน่อยบอลลี่
ห้องน้ำปะเหลือละพี่หิวหน่อยมันแนงนี่
Phoenix เรามี skin ปืนด้วย
นี่เลยเว้ย เยี่ยมไม่กากจะ
เฮ้ยโหลโหลโหล
เออต้องงี้สิวะ
สอง ซีที
เฮ้ยเอาว่า
ไอ้บอลลี่มันฮิวตัวเอง
แจ๋วดิ
อีกแล้ว
ไม่เมื่อกี้มัน
ก็มันฮิวตัวเองไงเลยคุณเรา
กูไม่หิวแต่แรกตายไปนานแล้วไอ้สัตว์ไม่อยู่ให้พวกมึงหรอก
ตันไร
What you serious?
เฮ้ยอย่าแกล้งน้อง
You want me serious? You got me.
มึงชอบหัวร้อนอ่ะใจเย็นๆดิทำไมมึงหัวร้อนง่ายจังวะ
ปันทำเหี้ยอะไรล่ะ
บริติช
เหี้ย
You got it. เฮ้ยมึง
มี
ว่าไง โอ้ shit
ไอ้เหี้ยระเบิด
โอ้ shit
โอ้ย
เฮ้ยเข้านี่เข้าทะเลเข้าทะเลแล้วไปเลยเข้าทะเลแล้วไปเลย
วัน
ลาก่อน งง
ใครสักคนนำซัมบอดี้
You got it.
ไอ้บอลลี่ฮิวหน่อย
ฟุก
กำลังไป
毒の壁よ。スパイク設置。
เอ้า นี่กูได้ปืนฟรีเฉย
พวกมาพวกมาพวกมา ทางนี้แหละ
กูเข้า CT
เฮ้ยซีทีซีทีซีทีห้อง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 
แตก
排除。
ผมเองอยู่ในห้อง
最後の一人だ。
โอ้
นั่นแหละ
ลั่นโจะ
敵残り1 名。
อ่า
索敵する。
มองเฮ้ยหลังหลังนั้นอ่ะ มันไม่ทะลุนะ มันไม่ทะลุ ยิงเลย
クラッチ。
มึงยิงแบบกระสุนผ่านหน้ามันอ่ะ
Serious? You got it.
ฟิชยูเกสซิ
It's on high right for sure. ชอบจังเลย
เออ
ชอบจังเลย
ไอ้บอลลี่ไม่พูดเลยวะ
You must be serious. You got
รอรอรอ
ไม่มึงมากเลยบอลลี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ สแกน โดนเจอแล้ว
สวย
เอ๊ะมันยิงเปิดแมป
ไอ้สุดเลย
ไอ้บอลลี่สโลว์กู
สมิลเล
ไปดูไปอะ
อิสมิลลามัลฮิม
โอเมนวาร์ปว่ะ หรือเปล่าอ๋อ
สโมก
โอ้ shit shit
毒の壁よ。
มันโลเพื่อน
มาดิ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 
กู ยิงไป48
โอ้เจ็บนะ
กำแพงไอ้ฟุกบังหมดเลยเว้ย
เอ้ยมาสแกนกู
ไอ้เหี้ยมันยิง
เฮ้ย
โอกไอ้เหี้ย
มองเห็นเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเปิดแมปติ้งเดียวกูตายเลยวะ
เฮ้ย
最後の一人だ。
เห็นเลยอ่ะ
ละเอียด
Why you don't see? Why you don't see I get it. Oh.
โอ้ fuck
Why you don't see it? I don't get it.
敵に回すと厄介ですね。
เอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ
บลลี่ไม่ซีเรียสเลยว่ะ
มารีซีเรียสหน่อยดีให้จริงจังแล้วเว้ย
เนี่ยนะ
เออ
ไอ้บริตอบกับ
เออ
you want be serious อะไรเงี้ย
You want me serious? You got it.
ตามไปมาตามไปมาตามไปมา
ได้เลยเพื่อน
ดูแล้วจดจำวิธีการรัช
มันกระแพงมันกระแพง
ว่ามันกูไม่โดนกูไม่โดน
เพื่อนไม่
หลบไป เอ้าเฮียนี่โดนตุ๋ยแล้ววะทำไมดีวะ
ตัวซีดเลยเว้ยตายเหี้ยแทนน้ำแข็ง
ซีดเลย
ไอพีทองน้ำแข็งเอากระแพงแตก หลังเข้าหลังเข้า
โดนไม้เม็ดเน็ต
ไม่เม็ดเนสเหรอ
โดนไม้เม็ดเน็ต ปูม
最後の一人だ。
ไอ้เหี้ย
80
แม่งอะไรวะ
ยิง
กูยิงอะไรวะ
อะไรอ่ะเราเล่นอะไรกันอ่ะเราไม่ซีเรียสแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
もっと炎を、フェニックス。
ซีเรียสดิซีเรียสซีเรียส
ระวังนะระวัง
โอ้
กลับมาแล้วเว้ย
จุ๊บ จุ๊บกูที
มันจบอยู่ด้านข้างอะยา นั่นแหละบริตรงนั้นแหละ
เห็นไหม
โอเมนหลังโอเมนหลังบัลลี่โอเมนหลังบัลลี่โอเมน ไอ้โง่
あと30秒。
ใจเย็นดิเฮีย
残り1 名。
3 人目。
เออในซอกนั่นแหละ
เอ๊ะ
まだ終わり じゃないわ。
You want him serious? You got
<laughs>
不思議な気分。
มาดิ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 กูป่าระเบิดอัดแม่งเลย
山田は許さない。
นี่ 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 You want him serious? You got it ไง
続けましょう。